สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะคะกับคลิป สำหรับค่ำคืนนี้นะคะส่องชีวิตคนคุยเก่าแฟนเก่า นะคะชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างเนาะราศีมังกรราศีพฤษภและราศีกันย์ค่ะช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะแต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุดิน นะคะที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้เราใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะมีไพ่2กองตรงนี้จะเป็นความรู้สึกเราตรงนี้จะเป็นความรู้สึกของเขานะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่เป็นคลิป Random ซึ่ง จะเป็นของใคร ที่มาดูคลิปนี้ก็ลองพิจารณาจากในเรื่องดูเนาะโอเค ขอไพ่ให้ชาวธาตุดินค่ะไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง ดูสิ มีไพ่6ไม้เท้า6ไม้เท้าตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ของใครบางคนที่รอการกลับมาคืนดีก็ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ใครบางคนดีลกับคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จ แล้วก็ เหมือนมีคนคนหนึ่งอยู่ในสปอตไลท์เนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ได้รับอภิสิทธิ์เฉพาะคน เดี๋ยวดูสิ เป็นความสัมพันธ์ที่บางท่านมีความรู้สึกอยากจะเอาชนะให้ได้ ต้องชนะให้ได้อะไรประมาณเนี้ย ไหนดูซิสถานการณ์รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงคะ ไพ่5เหรียญอ๋อที่อยากจะเอาชนะเพราะรู้สึกแพ้ถูกไหม <laughs> ได้ไพ่5เหรียญขึ้นมา5เหรียญไหนถือไม้เท้าไพ่6ดาบและไพ่1ไม้เท้า บางท่านคือจะต้องยอมแพ้กับความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณเข้าหาตลอดคุณสู้เท่าไหร่คุณไม่ชนะเลยบางท่านหายกลับไปพักก่อน หลบไปลืม แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวค่อยมีมุกใหม่บางท่านหายแล้วหายเลยเพราะมีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะ ลงทุนกับความสัมพันธ์ที่ลงทุนไปเท่าไหร่ก็ขาดทุนตลอดตลอดอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อะไร ก็เลยมีความรู้สึกว่าไปดีกว่าไปหาคนใหม่ง่ายกว่าอะไรนะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่บางท่านตกงาน ชาวธาตุดินบางท่านตกงานชาวธาตุดินบางท่านรายจ่ายเยอะชาวธาตุดินบางท่านกำลังหางานใหม่อยู่ซึ่งไพ่บอกว่า มันจะเป็นแค่ช่วงเนี้ยแต่อีกแป๊บคุณจะได้งาน ถ้าใครไปสัมภาษณ์งานคุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่ นะคะอ่ะไหนดูซิ ความ ชีวิตคุณตอนนี้เป็นไงงี้กันชีวิตคุณตอนนี้เป็นไงชาวธาตุดิน เป็นยังไงเป็นยังไง10ดาบโอ้เจ็บหนักนะธาตุดินนะ Judgment คุณรู้สึกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากเลยนะคะ บางท่านครอบครัวกระหน่ำซ้ำเติม บางท่านหลายๆท่านมีความรู้สึกว่าที่มันไม่พอที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าคนรอบข้างเรา บางท่านช่วยเหลือครอบครัวจนตัวเองลำบาก พี่มองว่าบางท่านมันไม่ได้ hurt ด้วยตัวเองคนเดียวอะอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องรู้เลยนะ มันอาจจะ hurt เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันมีครอบครัวมาเกี่ยวข้อง หรือความสัมพันธ์ที่ไปดีลกับคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์อย่างที่บอกคือ พ่อแม่ไม่ปลื้ม พ่อแม่คุณไม่ปลื้มเขา พ่อแม่เขาไม่ปลื้มคุณอย่างนี้ก็ได้ด้วย คู่กรณีเป็นชาวราศีมีนได้ด้วย แล้วคุณเป็นยังไงอะความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาชาวธาตุดิน หนึ่งถ้วย อย่าบอกนะว่าชีวิตคุณตอนนี้มีความรู้สึกว่าชาวธาตุดินบางท่านถ้าคุณเคยทำไม่ดีไว้กับใครเนี่ย มันเป็นในช่วงลักษณะที่คุณรู้สึกว่า ฉันต้องเคยไปทำอะไรไม่ดีไว้กับใครแน่ๆเลยอะ แล้วมันก็เลยเหมือนแบบ มาลงโทษเรา ตอนนี้กรรมตามทันอะไรเงี้ย ไหนดูซิ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ความรู้สึกที่คุณรู้สึกกับเขา บางคนคุยกับกุมได้ด้วย แฮงแมน สี่เหรียญ ยังคงคิดถึงอยู่เนาะ เหมือนเป็นไพ่ที่ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันไปต่อได้จริงไหม แต่คุณยังไปไหนไม่ได้ ชัดเจนว่าคุณยังไปไหนไม่ได้ คุณยังรู้สึกคุณยังอยู่ที่เดิม ทั้งๆที่คุณอยากจะไป แต่คุณยังอยู่ที่เดิม ยังคงมีความหวัง ยังคงคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีได้ในวันหนึ่ง ประมาณนี้ ประมาณนี้ เพราะว่ามันยังเจ็บอยู่นะ 10 ดาบนี่ไม่ใช่หายง่ายๆ เอาง่ายๆเป็นแผลเป็นแหละ ถ้าโดยกายภาพแล้ว ไหนดูซิแล้วความรู้สึก ไพ่พลังงานหลักที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงชาวธาตุดิน มีไพ่เด็กถือดาบ คนนี้ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับคุณสักเท่าไหร่ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในโหมดป้องกันตัว ความสัมพันธ์ที่อยู่ในโหมดเข้ามาแสะ เดี๋ยวฟันเลย อะไรแบบเนี้ย หรือเป็นคนที่เขาค่อนข้างมีอารมณ์เหวี่ยง หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ มิถุนตุลกุมนะคะ แต่ค่อนข้างเป็นคนที่ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็เหมือนผ่านอะไรมาเยอะจนมีความรู้สึกว่าต้องป้องกันตัวเองละ นะคะ ไหนดูซิ หน้าไพ่นี้ แล้วชีวิตเขาตอนนี้เป็นไงบ้าง คู่กรณีของคุณน่ะ ควีนดาบ โอ้ ไม่ใช่ดุธรรมดา <laughs> 10 เหรียญ อาจจะโฟกัสที่งานโฟกัสที่เงินเนาะ แล้วก็ โอ้โห เหวี่ยงจริง คนคนนี้กำลังโฟกัสกับตัวเอง เพื่อที่จะกลายร่างจากควีนถือดาบไปเป็น The Empress พี่มองว่าอย่างนั้น โฟกัสกับตัวเองอย่างหนักอะค่ะ ต้องการความ perfect ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่จะทำให้เขา perfect ได้คือความมั่นคง การเป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะ คนคนนี้ค่อนข้างโฟกัสอย่างหนัก เรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจ จะเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองเหรอ พี่มองว่ายิ่งกว่าการเอาแต่ใจตัวเองคือ ต้องได้อย่างที่เขาอยากได้ด้วย เขาต้องการเป็น The Empress เขาต้องการเป็นคนที่ใช่ เขาต้องการเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการนะ แบบนี้ เป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นไงชาวธาตุดิน ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงจ้าชาวธาตุดิน คุณอาจจะดีลกับคนที่ค่อนข้างดุเนาะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนะ มีไพ่ Judgment มีไพ่เก้าถ้วย มีไพ่ Strength เขาคาดหวังว่าเมื่อเขาดีขึ้น โอ้ ขอโทษค่ะ ขอโทษ เขาคาดหวังว่าเมื่อเขาดีขึ้นน่ะ เขาจะมีเสน่ห์มากพอที่จะดึงดูดคุณกลับเข้ามาในชีวิตเขาได้ แล้วมันถึงจะเกิดโอกาสที่2 โอกาสที่3 ในชีวิตซึ่งกันและกัน คุณจะเวียนกลับมาในวันที่เขาดีขึ้น เขาจะใช้เสน่ห์ดึงดูดคุณกลับเข้ามา ไม่รู้คุณจะติดกลับไหมอะนะ แต่เขาจะเชื่อ เขาจะใช้แล้วเขาคิดว่าเขาจะทำให้สำเร็จให้ได้ เขาเชื่อว่าคุณและเขาอะมันยังมีโหมดนั้นอยู่ เขาอยากกลับมาในชีวิตคุณไหม 9 เหรียญ 2 ดาบ ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่6ถ้วย หน้าไพ่จะกลับมาก็ต่อเมื่อโชคชะตานำพา แต่ว่าคือส่วนหนึ่งพี่มองว่าเขาก็ทำดี เหมือนทำดีแล้วก็คาดหวังว่าวันหนึ่งคุณจะเห็นแล้วคุณกลับเข้ามาเอง แต่เขาจะไม่ได้ดีเพื่อให้แค่คุณกลับมานะ แต่เขาก็จะดีในส่วนของตัวเขา เพราะเป็น The Empress เนี่ย ใครก็ปฏิเสธไม่ลงนะคะ หน้าไพ่เขาเหมือนไม่ได้ต้องการที่จะเชิงแบบกลับมา เพราะว่าเชิงอยากจะกลับมาทันที แต่ว่าถ้ามีโอกาสกลับมา ถ้าโชคชะตานำพาให้คุณและเขากลับมา เขาก็จะกลับมา เป็นแบบนั้นมากกว่านะ อ่ะ ไหนดูซิ เราจะได้มีโอกาสกลับมาไหมล่ะ เราจะได้มีโอกาสกลับมาไหม 3 ดาบ 1 ดาบ แล้วไพ่6เหรียญ แล้วก็ไพ่3ไม้เท้า หน้าไพ่เหมือนรอการพูดเคลียร์ หน้าไพ่เหมือนคนเจ็บปวดอย่างที่พี่บอกเลย ยังมีเรื่องราวเจ็บปวด เรื่องราวความผิดหวังเสียใจ เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันยังบาดหมางกันอยู่อะ ยังรอการให้โอกาส ยังรอการปรับสมดุลกันอยู่ และน่าจะยังไม่ได้ปรับอะไรกันนะคะ ถามว่าเขาคิดอะไรอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เด็กถือถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยอ๋อ ไพ่คิงเหรียญ ไพ่ The World ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคย เหมือนมีคนคนหนึ่งที่ได้หน้าไพ่นี้ไม่รู้ใครนะ ในชาวธาตุดินเขาเคย offer ความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้คุณไป คุณเคยเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยความสัมพันธ์นี้มันทดท้อเกิดจากการที่เหมือนน้ำหยดลงหินเลยอะ แล้วหินมันไม่กร่อนเลยอะความสัมพันธ์นี้เลยมีเหตุที่จะต้องห่างกันไปแล้วก็แยกย้ายกันไป เป็นแบบนั้นอะเขามีความรู้สึกแบบเนี้ยนะคะ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง เขามีคนใหม่ไปหรือยัง10 ดาบ The Chariot Hermit The Sun ชัดเจนว่าอยากอยู่คนเดียวเพราะว่ายังเจ็บอยู่ยังไม่โอเคกับบาดแผลที่ได้รับยังอยู่ในช่วงเยียวยารักษาจิตใจตัวเองขออยู่เงียบๆคนเดียวดีกว่ารู้สึกการมีคู่มันยาก นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไงเอ่ยชาวธาตุดิน Tower 9 ดาบ Knight ถือไม้เท้าไพ่ Justice หน้าไพ่จะมีคนมาทวง มันมีการเลิกกันก่อนชัดเจนว่าตอนนี้มันอาจจะอยู่ใน stage การเลิกกันแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่เครียดต่างคนต่างเครียดมีการฝันถึงกันด้วยแล้วก็ ตื่นมาก็มีความรู้สึกว่า มันได้แค่ฝันน่ะ มันทำจริงไม่ได้แต่ว่ามันจะมีคนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต่อไปละ ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมลุกขึ้นมาทวงความชัดเจน นะคะลุกขึ้นมาทวงความชัดเจน คู่กรณีเป็นตุลก็ได้นะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะชาวธาตุดิน เขาอยากบอกอะไรกับคุณ6 ดาบนะ ไพ่ Emperor นะคะแล้วก็มีไพ่2ถ้วยแล้วก็มีไพ่ King ถือดาบนะคะ หน้าไพ่เนี่ยนะ ถามว่า เขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกอะไรถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันหันหน้าเข้ามาหากันแล้วก็ลดความนิ่งลด ความตึงเครียดลดความใจร้ายลดอะไรกันลงได้ถ้ามันหลีกพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้แก้ไขไปได้ ความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็มีสติกันมากขึ้นพูดกันดีๆมากขึ้นนะเพราะไพ่คู่ที่มันขึ้นมาปรากฏตรงนี้มี The Empress Emperor แล้วก็ Queen ถือดาบกับ Queen กับ King ถือดาบเนาะเป็นคู่โหด หมดเลยอะ เป็นคู่ที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นคู่ที่มีความรู้สึกฉันก็มีดี เธอก็มีดีอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องลดเรื่องทิฏฐิมานะลงมานะคะทิฏฐิมานะมันมีได้แต่ว่าดูซิว่าเรากำลังใช้กับคนที่เรารักและรักเราหรือเปล่าเนาะเป็นลักษณะแบบนี้นะ รอต่อไปแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่ได้หน้าไพ่นี้และคลิป Random นี้5 ดาบ The Fool ไพ่ High Priestess ไพ่8ดาบไพ่บอกว่ารอแล้วก็ไม่ได้อะไรสำหรับท่านถ้าไปเจอกับคนที่เขาเลือกที่จะปิดกั้นตัวเองแล้วอยู่ตรงนั้นแล้วไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว ตัวคุณเองบางคนที่มาดูนี่ไม่ได้รอแล้วนะ มันมีคนที่มีความรู้สึกว่าจะมาหรือไม่มาฉันไม่ได้สนใจ แต่ฉันอึดอัดเกินไปที่จะอยู่ตรงนั้นและฉันพอแล้วจ้าเป็นแบบนั้นมากกว่าเนาะอ่ะมาดูซิพี่เชื่อว่าคนที่ได้หน้าไพ่นี้ไม่ใช่คนที่รอ แต่อาจจะมาดูคลิปนี้เพื่อที่อยากจะรู้ว่าอ๋อเขาเป็นยังไงแค่นั้นนะแต่ถามรอไหมคุณไม่ได้รอแล้วอะไหนดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณแนะนำอะไรคะชาวธาตุดินใช่รอไม่ไหวหรอก ไม่โตสักที <laughs> นะมันมีคนหนึ่งที่ไม่โตจริงๆคุณ บางท่านยังมีความรู้สึกยังมีความหวังยังได้อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วปัญหาความสัมพันธ์นี้มันคือขาดการศึกษาซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นอะไรที่มันไม่เปลี่ยนแปลงเป็นความเชื่อมั่นที่ปักหลักเชื่ออย่างนั้นแล้วเชื่อยังไงแล้วมันก็เชื่ออย่างนั้นน่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วจะให้ใครบางคนที่มีความรู้สึกเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กละเขาใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดเขาอยู่แบบนี้มาตลอดแล้วมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราหรือแปลงตัวเองเพื่อคุณเขาอาจจะคิดหนักฉันว่าฉันสามารถมีชีวิตคู่อยู่ได้โดยที่ฉันไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะอ่ะอันนั้นเราก็ปล่อยเขาไปนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเขาอาจจะสามารถเจอคนที่รับเขาได้ในแบบที่เขาเป็นแบบนั้นก็ได้นะก็ไม่เป็นไรเพราะคนบางคนไม่โตสักทีไพ่บอกแบบนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Random นะส่องชีวิตคนคุยเก่าแฟนเก่าชาวธาตุดินนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดติดตามกดไลค์คอมเมนต์นะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือนะคะแอดไลน์มานะคะดูให้วันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ